ดีพี่น้องสวัสดีตอนแลงๆ สิพาพี่น้องไปเลาะตลาดนัดคลองจันทน์พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย คนกำลังเริ่มไปพี่น้องเอ้ย ตลาดนัดคลองจันทน์พี่น้อง แถวบางกะปิ
10 บาท 10 บาทจ้า
มีไทย
สแกนได้ค่ะ สแกนได้เอาสแกน
คลองจันทน์พี่น้อง อากาศดีขนาดเนาะพี่น้อง อากาศตอนแลงๆ มีครก ไส้กรอก พาพี่น้องไปเบิ่งยาวๆเลย คนหลายขนาดพี่น้อง คนก็หลายหลายพี่น้อง คนมาย่างตลาดนัดซื้อของอยู่ของกินให้พี่น้อง ซื้อเครื่องวงเสื้อผ้า มันสิมีเบิด เบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ในตลาดนัด
เปี้ยเลยอะ ทอดมันกุ้งไหมคะ
ทอดมันกุ้ง น้ำอ้อยปั่น สดๆเลยพี่น้อง ลาบหมูทอด โอ้ หมูทอด คนหลายขนาดพี่น้องเอ้ย อีกันไป
5 กไก่ ข 47552 MG สีแดงนะครับ ขอให้ท่านช่วยยกรถของท่านด้วยนะครับ รถของท่านจอดกีดขวางการค้าขาย
หลายขนาด คน
อยู่แถวหนึ่ง 1 ข ไข่ วแหวน 6938 ก
ผักมะนาว หอมแดง โอ้ ของสดเนาะ ของทะเล สดๆเลย มีด 20 บาท กระลูกกุญแจพี่น้อง ซื้อกุญแจพี่น้องเอ้ยไปใส่ กระแจห้องแจห้อง 20 บาทเพิ่นขาย ข้อยก็ซื้อนำเพิ่นอันหนึ่ง เอ้าคนก็ หลายขนาดพี่น้องเอ้ย นี่ชาม ใบละ20 บาท มักกะโรนีผัดซอสเบิ่งกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย ผัก ถุงละ20 บาท 10 บาท เสื้อนงเสื้อในกางเกงใน ไส้กรอก 25อันนี้ 120อันนี้เผา
ยังไม่จ้า ซื้อปลาทูดีกว่า
อยู่สนามกีฬาเขาว่าได้พี่น้อง ในตลาดเขาก็จะเปิดตู้เปิดหยังอะไรพี่น้องเอ้ย เปิดเครื่องเสียงน้อยๆ พอดีพัง เสื้อผ้ามือสองพี่น้อง เนาะตัวละ20 บาท โอ้สาวคุณกับเจ้าอ้อมเลือกเสื้อผ้า มาเด้อพี่น้อง แม่กับลูกเพิ่น เลือกเสื้อผ้ามือสองพี่น้อง ตัวละ40 บาทพี่น้อง ทางนั้นตัวละ100คนก็หลายพอสมควรอยู่พี่น้อง มีว่า สนามกีฬาพี่น้องเอ้ย มีเครื่องสำอาง เลือกตั้งพี่น้อง ตั้งตุ้มมาเลย มันออกไปข้างหน้าพี่น้องออกไปทางนอกออกไปทางถนน นี่ นี่ออกมาถนน พากันกลับเลยพี่น้องบ่มีหยังมีแต่รถ เขามาจอดเขามาย่างตลาดนัดอะไรพี่น้อง กลับเข้าไปในคือเก่า ของ ย่าง รองเท้าพี่น้องนะ รองเท้า
แล้วมันคือประเด็นคือมันไม่ได้ซื้อ อันนั้นเรียกอะไร ย่า โอนตังมาให้ครู380แม่
ย่างปลาสดๆเลยพี่น้อง ปลางามๆเลยพี่น้อง
เลย เอ้ยสบายดีกันเนาะ
ครับ
คิดฮอด งานหายากแค่นี้ คิดถึงไอ้นั่นเนาะอะไรนะ
ไอ้คำเหลาอ่ะ กุ้งย่างพี่น้อง
อีโตแหล่นู่นลูกมันแย่มึงอ่ะไม่ใช่แม่
ยังจะนาย หน่อไม้ ย่างหมูพี่น้อง ตอนนี้ก็ ย่างออกมาเลยพี่น้องออกมา ข้างนอกเลย โหด โอ้ตาลเป็นลูกเลยพี่น้องเลย อ้อย แถวคูณเพิ่นย่างก่อนเลยพี่น้องเอ้ย กับสาวอ้อม ตอนมาเพิ่นมาก่อน ข้อยมานำหลัง
นี่ไงห่อหมกทะเลย่า
บ่ได้หยังได้แต่น้ำข้อย แก้วละ 10 บาท เก่ง โอ้ งามอยู่พี่น้องเอ้ย ตลาดนัดคลองจันทน์เขาเรียกพี่น้องเอ้ย มีอยู่ทุกวันพฤหัสพี่น้อง มีทุกวันพฤหัส นี่ ใส่กรอก
เตือนเจ้าของรถอีกรอบหนึ่งนะครับ 5 กไก่ ฉ 7552 นะครับ รถสีแดง
อืม
ท่านจอดกีดขวางหน้าร้านค้าอยู่นะครับ ขอให้ท่านช่วยนำ
มาย่างเลาะเบิ่งหา เลาะเบิ่งเสื้อผ้างามๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินซื้อ หาก็ลงมาพี่น้องเอ้ย สาวอ้อมซื้อให้ บ็อกเซอร์สองโต แล้วก็กระเป๋าพายอันหนึ่งประมาณ 60 นี่แหละ สาวอ้อมเพิ่นซื้อ ลงมาก็ยังบ่มีงานเฮ็ดพี่น้องเอ้ย หางานก็ยังบ่ได้ ตลาดบางกะปิก็บ่มี นี่ก็อยู่แพทนี่แหละ แพท 14 พี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้อง สิจบคลิปไว้เท่านี้ พบกันคลิปหน้า มักกะกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง กดติดตามไปเลยพี่น้อง